สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่าน วันนี้นะคะกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้องค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ เก้า แล้วนะคะ ฝากคุณแม่กดไลค์กดแชร์ใน Facebook นะคะ แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง สำหรับ อี พี ที่ เก้า วันนี้นะคะ เราจะมาพูดกันด้วยเรื่องของการรับประทานไข่นะคะ ในคุณแม่ที่หลังคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคลอดทางช่องคลอด หรือว่าหลังผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ มีข้อสงสัยแล้วก็มีข้อคำถามเข้ามานะคะว่าหลังคลอดบุตรสามารถรับประทานไข่ได้หรือไม่นะคะ เพราะมีข้อกังวลหลายๆอย่างนะคะ ว่าจะทำให้แผลที่คลอดหรือว่าแผลที่ผ่าตัดนะคะ เกิดการอักเสบนะคะ หรือว่าเป็นหนองหรือว่าแผลเนี่ยนูนแดงนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจนี้กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปไขข้อข้องใจนี้กันนะคะ เรามาดูที่ประโยชน์ของไข่กันก่อนนะคะ ไข่จัดว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งโปรตีนมีส่วนสำคัญที่ช่วยในการสร้างเสริม แล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อนะคะ ก็คือโปรตีนเนี่ยจะช่วยในการสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะคะ เพื่อมาแทนเนื้อเยื่อเดิมที่ผ่านการผ่าตัดไปนะคะ ทีนี้เนี่ยจะเห็นแล้วว่าไข่มีสารอาหารค่อนข้างสูงนะคะ เพราะฉะนั้นในคุณแม่หลังคลอดทางช่องคลอดนะคะ ที่มีแผลฝีเย็บ หรือว่าหลังผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ สามารถรับประทานไข่ได้ค่ะ แล้วเช่นเดียวกันนะคะ ในคุณแม่ตั้งครรภ์ก็สามารถรับประทานไข่ได้เช่นเดียวกัน ซึ่งมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำหนักของทารกในครรภ์เพิ่มขึ้นค่ะทีนี้ปริมาณที่รับประทานต่อวันนะคะ แนะนำให้คุณแม่รับประทานวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองต่อวันค่ะ ทีนี้เนี่ยก็มีข้อห้ามเช่นเดียวกันนะคะ ในเรื่องของการรับประทานไข่ ถ้าเกิดว่าคุณแม่ท่านไหนนะคะ มีระดับคอเลสเตอรอลในเลือดสูงนะคะ ก็คือว่าให้งดการรับประทานไข่แดงค่ะ เพราะว่าไข่แดงหนึ่งฟองนะคะ มีคอเลสเตอรอลเท่ากับร้อยละหกสิบสองนะคะ ก็คือให้รับประทานเฉพาะไข่ขาวค่ะ ซึ่งหรือว่าบางท่านอาจจะรับประทานนะคะ ไข่สัปดาห์ละสามฟองนะคะ ทีนี้วิธีการดูแลแผลเราจะต้องดูแลกันอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดูแลแผลผ่าตัดคลอดบุตรกันก่อนนะคะสำหรับแผลผ่าตัดคลอดบุตรนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่คุณแม่ออกจากโรงพยาบาล จะมีตัวพลาสเตอร์ปิดกันน้ำมาที่บริเวณแผลของคุณแม่นะคะ เวลาที่คุณแม่กลับมาบ้านนะคะ อาบน้ำเรียบร้อยแล้วพยายามอย่าให้แผลบริเวณนั้นโดนน้ำนะคะ แล้วก็หลังอาบน้ำเสร็จนะคะ ให้ใช้ผ้านะคะ ซับตรงบริเวณตัวปิดแผลไว้นะคะ แล้วก็สังเกตว่าบริเวณตัวปิดแผลเนี่ยมีน้ำซึมเข้าไปหรือไม่นะคะ ถ้ามีน้ำซึมเข้าไปเล็กน้อยก็คือให้เช็ดให้แห้ง แต่ถ้าน้ำที่ซึมเข้าไปซึมไปจนถึงบริเวณแผลนะคะ ต้องไปทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนผ้าปิดแผลใหม่นะคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับคุณแม่ที่ผ่านการคลอดทางช่องคลอดจะมีแผลฝีเย็บนะคะ การดูแลแผลฝีเย็บก็คือสามารถขับถ่ายตามปกติได้เลยค่ะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดจากบนลงล่าง ไม่เช็ดย้อนกลับนะคะ แล้วก็สังเกตว่าหลังจากนั้นเนี่ยมีอาการปวดบวมแดงนะคะ หรือว่าคุณแม่มีไข้ร่วมด้วยหรือไม่ ถ้ามีอาการดังกล่าวแสดงว่าแผลน่าจะเกิดการอักเสบนะคะ ต้องกลับไปพบแพทย์อีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะ เราทราบกันแล้วนะคะว่าแผลที่อักเสบหรือว่าเป็นหนองมีสาเหตุมาจากอะไร เพราะฉะนั้นไข่ไม่ใช่สาเหตุนะคะ ที่ทำให้เกิดปัญหาดังกล่าว ทีนี้อีกหนึ่งคำถามค่ะว่าแผลหลังผ่าตัดแล้วนะคะทำไมแผลถึงนูนตามรอยแผลผ่าตัดนะคะ สาเหตุที่ทำให้แผลนูนเกิดมาจากการสร้างคอลลาเจนที่มากเกินไปนะคะ หรือว่าเป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรม จึงทำให้แผลนั้นเกิดเป็นรอยนูนขึ้นมา ก็ไม่ใช่สาเหตุจากไข่อีกเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงคุณแม่หลังคลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดคลอดบุตร หรือว่าการคลอดทางช่องคลอดสามารถรับประทานไข่ได้นะคะ แล้วก็คุณแม่ที่ตั้งครรภ์ก็รับประทานไข่ได้เช่นเดียวกันค่ะ เพราะฉะนั้นคงจะคลายความสงสัยหรือว่าข้อข้องใจได้แล้วนะคะ ว่าแผลอักเสบเนี่ยไม่ได้เกิดจากไข่แน่นอนค่ะ ฝากคุณแม่นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ ใน Facebook แล้วก็กด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะคะ ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง สวัสดีค่ะ